Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา และพลังอย่างแท้จริง ผสมผสานความสง่างามของรถลิมูซีน เข้ากับสมรรถนะของรถซีดานระดับสูง ตั้งแต่แรกเห็นรถคันนี้ก็สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์โดดเด่น และสัญลักษณ์ Maybach ที่บ่งบอกถึงความพิเศษ ตัวถังที่ยาวเรียบหรูเส้นสาย อันนุ่มนวลและสีแบบทูโทนที่สวยสะดุดตาทุกองค์ประกอบภายนอกถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ไม่เพียงต้องการความสะดวกสบายแต่ยังต้องการความมีระดับสูงสุด ในทุกการเดินทาง เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หรูหราไม่ต่างจากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวห้องโดยสารภายในเต็มไปด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแนปแท้ไม้ขัดเงา และโลหะเคลือบด้านเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เต็มที่มาพร้อมระบบนวดระบายอากาศและที่พักขาเพื่อความสบายสูงสุด ในการเดินทางแสงไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Lighting เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของคุณและระบบเสียง Burmester สี่ ดี ให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวนอกจากนี้ยังมีตู้แช่แชมเปญพร้อมแก้วคริสตัล เพราะใน Maybach ทุกการเดินทางควรค่าแก่ การเฉลิมฉลอง เทคโนโลยีใน Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ล้ำสมัยเหนือใครหน้าจอสัมผัส โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่ฉลาดพอจะเรียนรู้พฤติกรรม และความชอบของคุณตั้งแต่การปรับเบาะไปจนถึงอุณหภูมิภายในรถยังมีจอแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ควบคุมระบบนำทางความบันเทิง และการตั้งค่าต่างๆ ได้เต็มรูปแบบ ระบบนำทางแบบภาพเสมือนจริงหน้าปัด สาม ดี และการสั่งงาน ด้วยท่าทางทำให้ทุกการขับขี่ เป็นประสบการณ์ที่หรูหรา และสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด เทอร์โบคู่พร้อมระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ให้กำลังราว ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราเร่งราบรื่น ด้วยเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ให้ความมั่นคงเหนือชั้นระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับอัตโนมัติ อ่านสภาพถนนแบบเรียลไทม์ทำให้แม้จะมีขนาดใหญ่ แต่รถก็ขับได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจทุกโค้งนี่คือความสมดุลระหว่างพลังและความเงียบสงบที่แท้จริง ในด้านสิ่งแวดล้อม Maybach S-Class ใหม่ ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยลดการปล่อยมลพิษ โดยไม่ลดสมรรถนะสำหรับผู้ที่ต้องการความสุดยอดกว่านั้น ยังมีรุ่น เอส หกแปดศูนย์ เครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่เป็นตำนานของความหรูหราไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารทุกช่วงเวลาคือความพิเศษ และน่าจดจำ ด้านความปลอดภัยก็อยู่ในระดับสูงสุดตามมาตรฐาน Mercedes มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะกล้องมุมมองรอบคันระบบตรวจจับกลางคืน และระบบเตือนความเหนื่อยล้าทำให้ทุกการเดินทางทั้งปลอดภัย และเงียบสงบ ราคาของ Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบหก สะท้อนถึงความหรูหรา และความพิเศษอย่างแท้จริง โดยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และสามารถแตะระดับกว่า สามแสน ดอลลาร์ได้ขึ้นอยู่กับการตกแต่ง และออปชั่นเฉพาะตัวแต่นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ มันคือสัญลักษณ์ของรสนิยมความสำเร็จและความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด ในโลกที่เต็มไปด้วยรถยนต์ความเร็วสูง และดีไซน์ฉูดฉาด Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงโดดเด่นอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องอวดมันคือรถสำหรับผู้ที่คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นการขับขี่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือประสบการณ์ของชีวิตรถคันนี้คือคำจำกัดความหมายของคำว่า ความหรูหราเหนือระดับ อย่างแท้จริง